นอกเหนือจากการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยและศึกษาข้อมูลต่างๆของคณะที่อยากเรียนแล้ว สิ่งหนึ่งนะคะที่นักเรียนม.ปลายทุกคนควรรู้ก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆสำหรับการเข้าเรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่งเพื่อให้เราเนี่ยมีเวลาล่วงหน้าสำหรับการวางแผน แต่จะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนั้น เก็บหอมออมทรัพย์สรุปให้ในคลิปนี้ค่ะ ค่าใช้จ่ายส่วนแรกที่จะต้องเจอนะคะก็คือค่าธรรมเนียมการศึกษาหรือว่าค่าเทอมนั่นเองค่ะซึ่งค่าใช้จ่ายส่วนนี้เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละมหาวิทยาลัยนะคะ แต่ว่าก็จะแบ่งกว้างๆได้สองแบบด้วยกันก็คือ หนึ่ง แบบเหมาจ่ายนะคะ เป็นการจ่ายค่าธรรมเนียมการศึกษาที่เท่ากันทุกเทอม ไม่ว่าในแต่ละเทอมเนี่ยจะต้องเรียนกี่หน่วยกิตก็ตาม ยกตัวอย่างนะคะ ค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตร สองแสน บาท เรียน สี่ ปีจำนวน แปด เทอม ก็เท่ากับว่าจะต้องจ่ายเทอมละ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะซึ่งค่าใช้จ่ายในรูปแบบนี้นะคะ มักจะรวมกับค่าบำรุงการศึกษาส่วนอื่นๆเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ สองนะคะก็คือแบบจ่ายตามหน่วยกิต เป็นการจ่ายค่าธรรมเนียมการศึกษาตามจำนวนหน่วยกิตที่เราเนี่ยลงเรียนในแต่ละเทอมนะคะ ซึ่งค่าหน่วยกิตของแต่ละคณะก็จะมีความแตกต่างกัน เช่น วิชาปฏิบัติ วิชาบรรยาย โดยการจ่ายในรูปแบบนี้นะคะ จะยังไม่รวมกับค่าบำรุงการศึกษาในส่วนอื่นๆ ค่าชุดนิสิต ชุดนักศึกษา ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่เสื้อกระโปรงหรือว่ากางเกงเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีค่ารองเท้า หัวเข็มขัด กระดุม เครื่องหมายเข็มกลัด บางคนเนี่ยเรียนภาคปฏิบัติก็จะต้องมีชุดพละ เสื้อกาว เสื้อช็อป หรือบางมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะมีชุดพิธีการ แล้วก็ชุดกิจกรรมต่างๆเพิ่มเติม แม้ว่าจะไม่ต้องซื้อทั้งหมดทีเดียว แต่ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ควรจะคิดเอาไว้ล่วงหน้าค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ออมแนะนำเพิ่มเติมว่าให้ศึกษากฎระเบียบของมหาวิทยาลัยก่อน เพราะว่าบางแห่งเนี่ยสามารถใส่ชุดไพรเวทเข้าไปเรียนได้ ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไปได้บ้างค่ะ ถัดมานะคะก็คือค่าหนังสือแล้วก็เอกสารประกอบการเรียน ซึ่งบางมหาวิทยาลัยนะคะ อาจจะรวมค่าใช้จ่ายส่วนนี้เอาไว้ในค่าเทอมเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็จะมีบางมหาวิทยาลัยที่เราเนี่ยจะต้องจ่ายเองต่างหากด้วยนะคะ นอกจากนี้บางรายวิชาอาจารย์เนี่ยจะแจกเอกสารประกอบการเรียนตัวอย่างมา แล้วก็ให้นักศึกษานำไปถ่ายเอกสารเพื่อนำมาใช้ประกอบการเรียนเอง ในส่วนนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าจากประสบการณ์ของออมแล้ว หนังสือหรือว่าเอกสารบางรายวิชาอาจารย์เนี่ยยังคงใช้ตัวเดิมอยู่ เราก็สามารถไปขอจากรุ่นพี่ในสายรหัสหรือว่ารุ่นพี่ในคณะของเราได้ค่ะ ปัจจุบันนะคะ การเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมีความดิจิทัลมากขึ้น ในบางรายวิชานะคะ อาจารย์จะแจกเอกสารประกอบการเรียนมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่า PowerPoint ในส่วนนี้นะคะ เราเนี่ยไม่อยากพิมพ์ออกมาก็สามารถจดในแท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์ได้ แต่ต้องดูด้วยนะคะว่าเราได้รับอนุญาตให้ใช้อุปกรณ์เหล่านี้หรือเปล่า เพราะว่าไม่งั้นอาจจะโดนอาจารย์ดุได้นะคะ ถัดมาก็คือค่าอุปกรณ์การเรียน โดยพื้นฐานเนี่ยมักจะเป็นค่าแท็บเล็ตและก็คอมพิวเตอร์ เพราะทุกคนเนี่ยแทบจะต้องพิมพ์รายงานหรือว่าการบ้านส่งอาจารย์นั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนก็จะแตกต่างกันออกไปตามคณะที่เรียนด้วยค่ะ เช่นคณะที่มีการวาดเขียนเนี่ยก็จะต้องซื้ออุปกรณ์วาดภาพนะคะ เช่น กระดาษ ดินสอดราฟ กระดาน สีน้ำ กระบอกใส่แบบ หรือว่าใครที่เรียนสายแฟชั่นเนี่ยก็จะมีค่าเสื้อผ้าหรือว่าค่าตัดชุดต่างๆ เพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็คือค่ากิจกรรมค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า เฟรชชี่ปีหนึ่งมีกิจกรรมให้เข้าร่วมเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นรับน้องกีฬาสีออกค่าย หรือว่ากิจกรรมที่คณะเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อให้นักศึกษาได้พัฒนาทักษะในด้านต่างๆนะคะ เช่น ทักษะความเป็นผู้นำ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็การทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ ดังนั้นใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้ ก็ควรวางแผนค่าใช้จ่ายส่วนนี้เอาไว้ด้วยนะคะ การเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยบางคนเนี่ยก็อาจจะต้องมีการโยกย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ที่หอพัก เพื่อให้การเดินทางไปเรียนนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ สะดวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งหอพักนะคะก็จะมีให้เลือก สอง แบบค่ะ ก็คือหอในหรือว่าหอพักในมหาวิทยาลัย ที่มักจะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกหน่อย แล้วก็หอนอกนะคะ หรือว่าหอพักนอกมหาวิทยาลัย ที่มักจะมีค่าใช้จ่ายที่แพงขึ้น แต่ก็จะมีความสะดวกสบายมากขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งนอกจากค่าหอพักแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องคำนึงเพิ่มเติมเนี่ยคือค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าส่วนกลางค่ะ ใครที่อยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะคะ ก็ลองหารูเมทก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ ถัดมานะคะก็คือค่าเดินทางค่ะสำหรับบางคนที่ไม่ได้อยู่หอพักก็จะต้องพิจารณาค่าใช้จ่ายส่วนนี้เอาไว้นะคะ ซึ่งการเดินทางบางประเภทอย่างเช่นรถไฟฟ้า ก็จะมีส่วนลดพิเศษสำหรับนักศึกษาค่ะ และแม้ว่าบางคนจะอยู่หอพักนะคะ ค่าเดินทางก็อาจจะมีบ้างประปราย เพราะว่าการเดินทางไปคณะหรือว่าร่วมกิจกรรมในบางครั้งก็ยังมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้นิดหน่อย ฉะนั้นก็ควรคิดติดตัวเอาไว้บ้างค่ะ ปิดท้ายกันที่ค่าอาหารนะคะ ซึ่งออมบอกได้เลยว่า ส่วนนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่ควบคุมยากที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าร้านอาหารร้านขนมรอบๆมหาวิทยาลัยเนี่ยมีเยอะมากๆ แถมอร่อยทุกร้านเลยนะคะ ดังนั้นออมขอเตือนว่าในแต่ละเดือนควรจะตั้งงบเอาไว้ให้ชัดเจนค่ะว่า ค่าอาหารในเดือนนี้เนี่ยไม่ควรจะเกินเท่าไหร่นะคะ เพื่อเป็นการควบคุมค่าใช้จ่ายไม่ให้เลยเถิดนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ต้องรู้ก่อนเข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่งนะคะ ซึ่งออมต้องบอกก่อนว่าบางค่าใช้จ่ายเนี่ยมันยืดหยุ่นได้นะคะ เราสามารถลดทอนได้ แต่ค่าใช้จ่ายบางอันเนี่ยเราก็ตัดทิ้งไม่ได้จริงๆ ดังนั้นนะคะ การรู้ล่วงหน้าแบบนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถวางแผนค่าใช้จ่ายได้ค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม beartaiBRIEF สามวิธีง่ายๆ ที่จะทำให้คุณไม่พลาดเรื่องการเงินสนุกๆ จากเก็บหอมออมทรัพย์ค่ะ